ครับ สวัสดีครับครูเป่านะครับในช่อง SMS Music นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพลงที่ยอดนิยมนะวันนี้เขาน่าจะทำสอนกันไปเยอะแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสอนตั้งแต่แบบสบายๆ ง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่จนไปถึงแบบว่าเก่าได้เพราะๆเลยนะอ่าน่าจะไม่มีใครสอนถึงขั้นนี้ทีแน่เคลมไปก่อนนะครับ ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังนะครับ เป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกก็ชอบเลยเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นเพลงที่มาแรงด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะหยิบยกมาสอน แล้วก็สำหรับมือใหม่เนี่ย ผมว่าเล่นได้นะ มันอาจจะดูเหมือนว่ามีบางคอร์ดที่เราอาจจะแบบเฮ้ยมันเล่นยากหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ในเพลงนี้เนี่ย ใน original นะครับมันจะเป็นคีย์ G เลย ผมจะมี สอง part นะครับ อีก part หนึ่งเนี่ยผมจะเล่นไปกับเพลงเลยนะครับ ก็คือมันจะมี คอร์ดที่ใช้อยู่ในคีย์ G นะครับ แต่ว่าทีนี้เวลาเราที่ร้องนะครับ สมมุติเนี่ยไม่ต้องสมมุติหรอก ถ้าเป็นผู้ชายร้องเนี่ย อย่างผมเนี่ย ผมเนี่ยไม่สามารถร้องในคีย์ G ได้นะอ่าผมก็จะต้องมาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเสียงมันก็จะสูงมากเนี่ยครับ ถ้าเป็นท่อนฮุกนะครับอากาศหนาวทำให้หัวใจฉันกลับมาเหงาอีกครั้ง ก็จะสูงเกินไป หรือถ้าผมร้องเป็น octave ต่ำก็จะต่ำเกินไปนะครับ อากาศหนาวทำให้หัวใจฉันกลับมาเหงาอีกครั้ง อันนี้มันก็จะต่ำเกินไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนเนี่ย ผมก็จะสอนไว้ทั้งสองคีย์เลยนะครับ ที่เป็นคีย์ผู้ชายนะครับ แล้วก็ในคีย์ original ที่เป็น G เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนผู้หญิงก็น่าจะร้องสบายนะครับ ทีนี้ในคอร์ดที่ให้ดาวน์โหลดนะครับ ในคำบรรยายเนี่ยก็มีทั้งสองคีย์นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในคีย์ G ก่อนที่เป็น original นะครับเผื่อว่าใครที่เล่นก็ส่วนใหญ่ก็ฝึก G มาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ในคอร์ดนะครับ คอร์ดมันก็จะมีคอร์ดอยู่ สี่ คอร์ดหลักๆด้วยกันนะครับ ก็จะมีคอร์ด G นะครับ คอร์ดแรกเลย เราฝึกจับคอร์ดกันนะครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่นะ พอเราจับคอร์ด G ได้คอร์ดต่อไปนะครับ ที่ใช้ก็คือคอร์ด D นะครับ ผมจะพยายามเรียงไปตามที่มันเรียงมาในเพลงด้วยนะ คอร์ดต่อไปคอร์ด E minor นะครับ แล้วก็คอร์ดต่อไปคอร์ด C นะครับ จริงๆเราได้แค่สี่คอร์ดนี้เราเล่นเพลงนี้ได้แล้วนะ แต่ว่าเขามีเสริมให้มันดูแบบเศร้าแล้วก็เหงาโดยให้มี C minor นี่นะครับ เสริมขึ้นมา ตัวนี้ตัดก็ได้นะครับ ถ้าเราเล่นในเพลงจริงๆ เดี๋ยวจะลองตัดให้ดูนะว่าเราไม่เล่นตัว C minor เนี่ยก็เล่นได้นะครับในเพลงนี้อ่าทีนี้ในการดีดของมันนะครับ เป็นดีดแบบสบายๆ อันนี้ผมอิง original ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสอน Key C ด้วย แล้วก็สอนแบบเกาด้วยนะครับ การดีดของผมเนี่ยก็จะเป็น pattern สบายๆนะครับ ความเร็วมันอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ ก็จะใช้เป็นลงลงขึ้นขึ้นลงสบายๆเลยนะครับ อ่ามือใหม่ก็ฝึกจับคอร์ดได้แล้วลองฝึก pattern นี้นะครับอ่าลองพร้อมกันนะ จับคอร์ด G นะครับอ่า one two three ไปลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงอ่า ลองอีกทีนะครับ ถ้าเราท่องได้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะดีดได้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงอ่ามาลองพร้อมกันจับคอร์ด G เหมือนเดิม อ่า one two three ไป ลงขึ้นขึ้นลง โอเค ทีนี้เรามาดูเซตคอร์ดนะครับ เซตคอร์ดที่ใช้เนี่ยจะมีอยู่ สาม เซตหลักๆนะครับ เราสามารถแยกฝึกออกมาได้นะครับ มันจะมีท่อน verse นะครับ ท่อน verse กับ intro เนี่ยใช้คอร์ดเซตเดียวกันนะครับ แล้วก็ท่อน pre chorus แล้วก็ท่อน chorus นะครับ เราฝึกไปทีละส่วนนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูท่อน verse ก่อนนะครับ ท่อน verse เนี่ยก็จะมีแบบที่เหมือน original เลยนะครับ จะมี C minor เข้ามาด้วยนะครับ ก็จะเป็นเซตคอร์ดอันนี้นะครับ G หนึ่งห้อง D หนึ่งห้อง C หนึ่งห้อง แล้วก็ C minor นะครับหนึ่งห้องนะครับอ่าเดี๋ยวมาลองเล่นดูด้วยกันนะครับอ่าเอาเซตแรกนี้ก่อนนะครับ one two three ไป ไป C minor นะ อ่านี่ในท่อนแรกนะครับ ทีนี้ท่อนแรกนี้เนี่ยเราไม่เล่น C minor ก็ได้นะ เราเล่นเป็น G หนึ่งห้อง D หนึ่งห้อง แล้วก็ C สองห้องได้นะครับ เข้าเหมือนกันนะอ่ามาลองดูนะครับ แบบไม่มี C minor นะครับ one two three ไป อ่าทีนี้ท่อน pre-chorus นะครับ pre-chorus เนี่ยจะมีคอร์ดใช้อยู่ประมาณ สี่ คอร์ดงั้นนะครับ อันนี้ก็จะมี E minor นะครับหนึ่งห้องนะครับ D หนึ่งห้อง C หนึ่งห้อง แล้วก็ C minor นะครับ ซึ่ง C minor ตัวนี้จะเป็น C ก็ได้ ถัดมาก็ E minor หนึ่งห้อง D หนึ่งห้อง C หนึ่งห้อง แล้วก็ D หนึ่งห้องนะครับ จะเป็นเซตนี้นะอ่าเดี๋ยวผมรอบแรกเป็น C minor ใส่เข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็อ่าแล้วก็เดี๋ยวเป็นอีกรอบหนึ่งที่ไม่มี C minor นะ โอเค อ่าลองดูกันนะครับ pre-chorus นะครับ one two three ไป อ่าอีกรอบนึงนะครับ ครั้งนี้ C minor ไม่มีนะครับ ก็เข้าเหมือนกันนะ มาลองดูกัน one two three ไป และหากฉันจะขอพรเธอได้ไหม ขอใครได้ไหมที่เขาอยู่ยาวคนที่กอดฉันไว้เมื่ออาก กาน้ำคงจะมีใช่ไหม อ่า ประมาณนี้นะครับทีนี้มาถึงท่อนฮุกของเราอ่านี่ท่อนไฮไลท์เลยนะครับท่อนฮุกเนี่ยจะคอร์ดไม่ได้เยอะมากนะครับฝึกท่อนฮุกก่อนก็ได้นะจะมี G สองห้องนะครับ D สองห้อง E minor สองห้องนะครับแล้วก็ C หนึ่งห้อง D หนึ่งห้องนะครับแล้วก็เล่นวนอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้พอมาเป็นคีย์ G เนี่ยเสียงผมก็เลยไม่สูงเกินก็จะต่ำเกินแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวสอนคีย์ C ด้วยโอเค อ่า นี่ครับท่อนฮุกนะครับ one two three five สุดท้ายเมื่อรักใครว่าใจต้อง ทำไมต้องเป็นฉัน เล่นอีกรอบเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของคีย์ G นะครับก็จะสังเกตว่าอันนี้ถ้าคีย์ผู้หญิงผมว่าร้องได้พอดีนะครับแต่ทีนี้พอเป็นคีย์ผู้ชายเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับมันจะร้องร้องแล้วก็เสียงก็นั่นแหละไม่สูงเกินไปก็จะต่ำเกินไปนะครับทีนี้ผมมาเปลี่ยนเป็นคีย์ผู้ชายนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ อ่ามาสอนนะครับตั้งแต่เริ่มเลยว่าอพอเป็น C เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับก็ใช้คอร์ด C นะครับ คอร์ดที่ใช้นะมีคอร์ด C นะครับคอร์ด F นะครับ นะครับแล้วก็คอร์ด G นะครับแล้วก็คอร์ด A minor อยู่ สี่ คอร์ดนี้นะครับแล้วก็ F minor ที่จริงมันก็มีนะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ใช้เลยแล้วกันนะครับเอามาใช้แค่ถ้าเกิดจับได้อะก็โอเคนะครับ อ่าแต่ถ้าจับไม่ได้เนี่ยใช้ F ปกติได้นะครับเพราะว่าตัวโน้ตของมันเนี่ยตัวโน้ตของเพลงเนี่ยมันตกอยู่ในรู้สึกมันจะเล่นเป็นตัว C แล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้ minor ก็ได้นะครับอันนี้มันมีแบบพอทฤษฎีเข้ามาแล้วผมก็ลองเล่นด้วยนะทีนี้ในการดีดก็เหมือนกันนะครับก็ใช้เป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลง pattern การดีดเนี่ยเหมือนกันนะครับพอเราฝึกจับคอร์ดตรงนั้นได้ปุ๊บทีนี้เรามาลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นแบบที่ไม่มีอันนี้เดี๋ยวผมร้องไปด้วยนะครับเล่นมาตั้งแต่ verse นะครับ pre chorus แล้วก็ท่อน chorus นะครับอันนี้ F minor ผมจะไม่เล่นนะครับอ่าผมตัดเลยแล้วเดี๋ยวลองพอดีผมร้องได้ด้วยนะครับก็จะได้เล่นให้เห็นเป็นตัวอย่างด้วยว่าพอเป็น C เนี่ยมันก็จะทำให้ร้องได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าเปิด metronome ไปก็ได้นะครับอ่า one two three five intro ก่อนนะอืม ทำไมยังเป็นฉันที่ต้องผิดหวัง รักใครกี่ครั้งต้องปวดร้าวกอดตัวเองทุกครั้งเมื่ออากาศหนาว ค่ำเย็นจนเช้าก็ยังเหงาถ้าฉันจะขอพรบ้างได้ไหม ขอใครได้ไหมให้เขาอยู่ยาวคนที่กอดฉันไว้เมื่ออากาศหนาวคงจะมีใช่ไหม ก็เมื่อฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายเมื่อรักไปหัวใจต้องแตกทุกครั้งทำไมต้องเป็นฉันผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง อากาศหนาวทำไมหัวใจฉันกลับมาเหงาอีกครั้งลมพัดเธอหายไปเหลือไว้แค่เพียงความหลังสุดท้ายต้องเป็นฉันผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง เหมือนเดิม อ่าประมาณนี้นะครับทีนี้ในคีย์เนี้ยที่ผมเห็นว่ามันร้องเป็นเสียงผู้ชายได้เพราะว่าเป็นเวอร์ชัน cover ของคุณปาล์มนะครับที่มาแรงด้วยนะแต่ว่าเขาเนี่ยจะจูนสายลงครึ่งเสียงนะครับถ้าเราไปเล่นเนี่ยเห็นว่าเขาจับคอร์ด C แต่มันอยู่ในคีย์ B นะครับเพราะว่าเขาจูนสายลงครึ่งเสียงแล้วก็จะทำให้ร้องได้ง่ายขึ้นอีกอันนี้ถ้าอยู่ในคีย์ B นะครับก็เมื่อฉันรักใครฉันก็จะทำให้เสียงร้องต่ำลงมาหน่อยนึงนะครับก็จะบอกผู้หญิงพอดี เหมาะกับผู้ชายโทษทีอ่าผู้หญิงเนี่ยอยู่ใน G นะครับอย่าลืมทีนี้เวลาที่เกานะครับไม่ว่าจะเกาหรืออยู่ในคีย์ C หรือคีย์ G นะอันเนี้ยมันจะใช้ pattern ในการเกานะครับก็จะเป็นอันนี้เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างในคีย์ C ก่อนก็ได้ครับเพราะว่าผมร้องได้ทีนี้ถ้าเราเริ่มดีดได้สบายๆแล้วนะครับเหมือนเมื่อกี้ถ้าเราอยากได้เวอร์ชันสบายๆทีนี้ถ้าเราอยากได้แบบ อ่าเป็นแบบเกาแบบนี้นะครับ ก็เมื่อฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายเมื่อรักไปหัวใจต้องแตกทุกครั้งทำไมต้องเป็นฉันผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง อ่าเป็นเกาประมาณแบบนี้นะครับทีเนี้ยช้าลงมากว่านี้ก็ได้นะทีนี้เกา pattern ของมันนะครับอย่างแรกพอเราคอร์ด C เนี่ยเราต้องรู้ตัวเบสของมันก่อนนะครับอันนี้ผมมองในคีย์ C ก่อนนะอ่า คอร์ด C ตัวเบสมันจะอยู่ที่สายที่ห้านะครับแล้วก็เวลาเกาเนี่ยมันก็จะเป็น pattern เบสนะครับเบสสาม สอง หนึ่ง สาม สองอ่านี่คือครบหนึ่งห้องแล้วนะครับ เบสสาม สอง หนึ่ง สาม สองอีกห้องหนึ่งเบสสาม สอง หนึ่ง สาม สองแล้วก็ G นะครับ G เนี่ย เบสจะอยู่ใน เบสอยู่ในสายที่หกนะครับ อ่า pattern เดิมนะครับเบสสาม สอง หนึ่ง สาม สองเบสสาม สอง หนึ่ง สาม สองแล้วก็ A minor นะครับ A minor เนี่ย เบสจะอยู่ในสายที่ห้านะครับอยู่ที่เดียวกับ C เลยนะครับอ่าก็เบสสาม สอง หนึ่ง สาม สองเบสสาม สอง หนึ่ง สาม สองแล้วก็สุดท้ายนะครับคอร์ด F นะครับ อันนี้ F เนี่ยผมจับเป็นแบบสายเปิดนะสายหนึ่งผมไม่ได้จับใช้แค่สามนิ้วนะครับ F เบสของ F เนี่ยจะอยู่ในสายที่สี่นะครับ อ่า อ่าทีนี้เราใช้คอร์ดของท่อนฮุกก็ได้นะครับในการเกานะครับเพื่อที่ฝึกฝึกเกานะส่วนอื่นๆก็ใช้ pattern นี้ได้เลยนะครับเพราะว่าของท่อนฮุกเนี่ยมันจะมีมันจะซ้ำอยู่หลายรอบนะครับอ่ะเราเอาเซตคอร์ดของท่อนฮุกมามาฝึกเกากันนะครับอ่าลองดูนะช้าๆก็ได้นะครับผมไม่ได้เปิด metronome นะอันนี้อ่าลองพร้อมกันนะครับ one two three อ่าอืม อืม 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 อากาศหนาวทำให้หัวใจฉันกลับมาเหงาอีกครั้ง ลมพัดเธอหายไปยังให้เพียง สุดท้ายต้องเป็นฉันผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง อ่านี่เวลาเก่านะครับในคีย์ G ก็เหมือนกันนะครับ G ก็เมนหลักๆที่เราใช้ G ใช่ไหมครับเบสของตัว G ก็เมื่อกี้ก็อันเดียวกันนะครับเบสของตัว D ก็อยู่ในสายที่สี่นะครับเบสของ E minor ก็อยู่ในสายที่หกนะครับเบสของ C ก็อยู่ในสายที่ห้าก็ใช้ pattern ตัวนี้ในการเกาได้นะครับหรือถ้าเราจะเล่นเป็นดีดตบก็ได้นะครับ แต่ดีดตบเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสบายสบายไปนิดนึงนะมันจะไม่ match กับเนื้อเพลงนะครับก็เลยรู้สึกว่าถ้าดีดสบายๆเนี่ยกับเกาเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเงาเงาดีนะครับอย่างนี้ถ้าดีดตบมันก็ได้นะครับ ก็ได้ก็ได้อยู่นะเออ ทีนี้ดีตบก็จะคล้ายๆกันพอเรารู้ตัวเบสนะครับก็จะเป็นเหมือนกับเบสดีตบ เบสดีตบเกี่ยวดีตบนะครับอันนี้คือหนึ่งชุดของมันนะครับ เบสดีตบเกี่ยวดีตบแล้วก็ดี เบสดีตบเกี่ยวดีตบเบสดีตบเกี่ยวดีตบเบสดี เบสดีตบเกี่ยวดีตบ ถ้าเกาได้แล้วเนี่ยไอ้ดีตบเนี่ยสำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่ามันง่ายกว่านะอ่าก็คือเบสไอ้ดีเนี่ยก็คือผมก็ตวัดขึ้นนะครับ ตบผมก็เคาะลงไปเบสดีตบเกี่ยวเนี่ยผมเกี่ยวมาทั้งตัวเบสแล้วก็ด้านล่างนะครับเบสดีตบเกี่ยว ดีตบ เบสดีตบเกี่ยวดีตบอ่าเรายังไม่ต้องเปลี่ยนคอร์ดก่อนนะครับเล่นไปอย่างเงี้ย อ่ามันก็ได้นะแต่ถ้าแต่ถ้าส่วนตัวผมก็รู้สึกว่า อ่าจะเล่นเป็นแบบว่า เป็นเกาไปมากกว่านะเพราะรู้สึกว่ามันจะได้อารมณ์ก็แล้วแต่เอาไปตีความนะครับอันนี้ก็ไปลองฝึกดูนะครับผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังก็เป็นเพลงที่มาแรงแล้วก็เพราะนะผมก็ยังฟังวนๆอยู่นะครับแล้วก็ใน part ที่สองเนี่ยก็จะเล่นกับ original นะครับเดี๋ยวจะลองทำเป็น backing track ของกีตาร์นะครับแล้วก็จะมีเป็น cover แล้วก็จะมีเป็น fingerstyle โอ้โหหลายเวอร์ชันเลยนะครับเพราะว่าก็ชอบด้วยนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะดีนะแต่ก็เหมือนกับว่าเศร้าไปหน่อยนะเออเหมือนผู้ถูกเลือกผิดหวังแบบไม่สมหวังเลยอะไรเงี้ยก็ไปลองฝึกดูนะครับแล้วก็ได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยงงตรงไหนเนี่ยก็ทักทายกันเข้ามาได้นะพูดคุยในเพจก็ได้นะครับตรงนี้สอนไม่เข้าใจหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็หยิบกีตาร์ Taylor นะครับมาใช้นะครับ Big Baby นะครับแล้วก็สนับสนุนช่องนะครับก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิมโฟนีมิวสิกช็อป ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาก็ได้แล้วก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอร์สที่จะมาสอนตั้งแต่พื้นฐานเนี่ยไว้รอติดตามเลยนะครับอันนี้จะเป็นคอร์สพิเศษอีกอันหนึ่งเดี๋ยวไว้รอติดตามดีกว่าโอเคไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับไว้ติดตามว่าจะสอนเพลงอะไรนะครับขอบคุณครับ